สวัสดีครับผมนะ สวัสดีครับ และเซตนี้คุณเสือครับเขาเรียกว่าเซตสุลต่านนั่นเองฮะ สองสี่เก้าเก้าศูนย์จาก iHAVECPU ครับ Ryzen ห้า พันห้าร้อย AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ก็คือผมมองว่ามันเป็นสเปคที่คุ้มเหมือนกันนะ เหมาะสำหรับสุลต่านที่ต้องการจะซื้อคอมสักเครื่องหนึ่งแล้วก็มองว่าคุ้มไอ้สเปคนี้น่าจะลุ้นฮะอันนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม อันนี้ ทู เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ ปรับสุดอยู่แล้ว Extreme ดี แอล เอส เอส Balance เปิด Frame Generation โอ้โห โคตรแรง ทู เค หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เฟรม ทู เค Extreme แม่ทำไมมันแรงอย่างนี้อะเอาจัดเลยครับคุณเสือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนี้ถือว่าแรงตรงนี้ถ้าผมเป็นเอาสักเอา Full เอช ดี Extreme อ่ะอือหือคุณเสือฮะ Full เอช ดี มันไปแล้วดิ มันไปแล้วที่ สองร้อย เฟรมดิคุณเสือฮะ แม่ Full เอช ดี แล้วไปไกลเลยฮะอันนี้โอ้โหอันนี้แรงจริง Full เอช ดี สองร้อย เฟรมคุณเสือครับ แรงต่อไปครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับนางหน้านี้จะเป็น ทู เค ครับ กราฟิกปรับ High ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation ครับ ปรับสุดเหมือนเดิม Ray Tracing Psycho โอ้โหคุณเสือครับบัญญัน ทู เค แปดสิบ เฟรมเฉยเลยอ่ะเจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ เฟรมครับ โอ้โห แล้ว Full เอช ดี จะได้กี่เฟรม เก้า ประมาณ เก้าสิบ เฟรม เสียดาย CPU แรงไม่พอ ถ้า CPU แรงกว่านี้ก็ได้มันกว่านี้ครับ อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อย เฟรมนั่นเองครับ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เฟรม หนึ่งร้อยสิบ เฟรมที่ Full เอช ดี นั่นเอง ผมปิด Frame Gen ตอนนี้ ปิด Frame Gen ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ปิด Frame Gen ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ หกสิบสี่ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม นั่นหมายความว่าที่ Full เอช ดี เขาเรียกว่ามีอาการ ต่อไปครับ Alan Wake ทู ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen ปรับภาพสุดนะ เปิด Ray เป็น Low เหมือนเดิมนะ มันมีอาการคุณเสือครับ แบบนี้มันก็แถวแถว ห้าสิบ หกสิบ เฟรม ทู เค มันเหนื่อยเหลือเกินครับ ผมว่าผมลดดีกว่าครับ เป็น Full เอช ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น Full เอช ดี เนี่ยมันจะทรงเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมคือ แปดสิบสี่ เฟรม ตรงนี้ เจ็ดสิบ แปดสิบ เห็นปะดังนั้นเนี่ยเล่นประมาณนี้ดีกว่านะครับ ที่ Full เอช ดี ปรับสุดดีกว่า แล้วก็ Ray Tracing เป็น Low ตรงนี้นึกออกไหม ต่อมาคืออะไรคือ Forza Horizon ห้า ทู เค Ultra เปิดหัวออกมาเป็น ทู เค Ultra เนี่ยนี่คือพลังดิบครับ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมครับ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มันจะขนาดไหน ถ้าเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti คำถามคือมันจะขนาดไหนครับคุณเสือแล้วนี่คือ ทู เค พลังดิบมันก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม พลัง raw performance หรือพลัง native Ark Survival Ascent มันจะเป็นยังไงครับ Full เอช ดี ปรับกลางครับ แล้วก็ ดี แอล เอส เป็น on Frame Gen เป็น on ดี แอล เอส เป็น Balance ครับ เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบ ถึง แปดสิบห้า ถึงเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้อ้าวไดโนเสาร์ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ ใช้ได้นี่ แปดสิบสี่ เฟรม แปดสิบห้า เฟรม เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ อ่ะ Spider-Man Miles Morales ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance นะครับ Frame Gen เป็น On นะครับ แล้วก็กราฟิกเป็น Very High ทุกอย่างเป็น Very High หนึ่งร้อย เฟรม หนึ่งร้อยห้า เฟรม หนึ่งร้อยเจ็ด เฟรมตรงนี้ หนึ่งร้อยสี่ เฟรมครับ หนึ่งร้อยสาม เฟรม หนึ่งร้อยแปด เฟรม นี่เล่นได้ประมาณนี้ แล้วเราปิด Frame Gen ดูครับ ปั๊บเขาให้ยังเปิด ดี แอล เอส อยู่นะไปเลยฮะอันนี้ฮะ ปิด Frame Gen คือคือเมื่อยเลยนะ แต่ว่าถามว่าลดลงเยอะไหมเยอะครับ เยอะครับคุณเสือครับ หกสิบ โอ้โห ลดลงเยอะครับ ผมว่าเปิดเถอะ ต่อไป Hogwarts Legacy นะครับ เป็น ทู เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen Ultra ที่เหลือเป็น High ร้อย เท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด เฟรม แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ นี่คือ ทู เค นะ Texture Ultra Ray Tracing เป็น High ต่อไป Starfield ครับ ทู เค ปรับ High นะ ดี แอล เอส Balance Frame Gen เป็น On โอเค เก้าสิบ เฟรมว่ะ ทู เค ปรับ High เก้าสิบสอง เฟรม เก้าสิบ เฟรม ทู เค นะ ผมย้ำอีกรอบนึงนี่คือ ทู เค เปิด ทู เค ปรับ High เปิด Frame Gen นะ ประมาณ แปดสิบสี่ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Turbo ตัวเมนบอร์ดเนี่ยเหมือนเดิม เอ ห้าสองศูนย์ เหมือนเดิมนะ ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส เหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็ RAM เนี่ย สิบหก กิกะสามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ สิบหก กิกะสามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ นี่จาก Kingston X iHAVECPU สิบหก กิกะสามพันสองร้อย ครับ ตัวการ์ดจอวันนี้ฮะ ขยับการ์ดจอจาก สี่ศูนย์หกศูนย์ ปกติกลายเป็น Galaxy GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เอาจัดเลยนะฮะ Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้เหมือนเช่นเคย Storage ก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกตรงนี้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้หมดเลยนั่นเองนะครับ ฝากคดีไว้ด้วยครับผม มีคำถามอะไรก็ข้อความใน Facebook Fanpage iHAVECPU Line ไอ ดี at iHAVECPU แล้ว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ Ryzen ห้า พันห้า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตรงนี้ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ ก็เล่น ทู เค ได้ โฟร์ เค ได้บางเกมทุกอย่างนั้นก็ฝากไว้ด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ